สวัสดีครับ ผมเป๊กผลิตโชคครับ
โบลิ่งมานิดาค่ะ
โอ๊ตปราโมทย์ปาทานครับ
หยิบซิงเกิลมาฝากด้วยทั้ง 3 คนนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากพี่เป๊กกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่
ครับผม
นะครับชื่ออัลบั้มว่า Let's Move นะครับ
ตอนนี้ปล่อยซิงเกิลที่ 3 แล้วค่ะ เป็นเพลงที่ featuring กับปราโมทย์ปาทาน
อันนี้เป็นจังหวัดสุดท้ายของภาคอีสานก็คือจังหวัดที่ 9
MOVE&STRIKE
Night Party ครับ
พวกเรา 3 คนก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ก็อยากจะขอกำลังใจนะครับ ชาวอุดร มาให้กำลังใจพวกเรามาเจอกับพวกเรามาสนุกกัน
เตรียมอะไรแบบเจ๋งๆมาเยอะมากค่ะ ทั้งเพลงที่ทุกคนอยากฟังจากพวกเราเพลงเก่าเพลงใหม่ แล้วก็เพลงพิเศษ
ทุกคนนะครับที่อุดรนะครับห้ามพลาดเป็นอันขาดสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากมายฮะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณโบลิ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็สบายดีครับแต่ว่าร่างกายพวกเราอาจจะมีอิดโรยนิดนึงเพราะว่านี่ก็จังหวัดที่ 9 แล้ว
อัลบั้มใหม่นะครับชุดที่3สัญญาไม่เป็นสัญญาก็เป็นป๊อปนะครับเศร้าๆนิดนึง
ตอนแรกอะโบยังแบบงงแบบคือโบฟังเสียงโอ๊ตแล้วคือโอ๊ตก็เป็นคนเสียงดีค่ะ แต่โบร้องสไตล์ของโบโบก็ คือยังไงอะไม่หวานก็ตอนแรกโบก็ยังคิดอยู่ว่าพอเสียงมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะแบบลงตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพลงแบบเสร็จออกมาแล้วแบบโบก็แบบ happy มาก
ชื่องานของเราชื่องานว่า
Move and Strike Night Party 8 จังหวัดก็จัดเต็มทุกจังหวัดเราก็สนุกมากเหมือนกันจังหวัดสุดท้ายของภาคอีสานค่ะ ก็คงจะใส่หมดเต็มที่มีทุกคน3คนค่ะ
ถ้าเกิดไปไม่ถูกก็ ถามพี่โทรมาถามพี่ดีเจ
ทำเนียบบุคลากรที่นี่ว่ะ หลิวเตอร์หัวเป็นเจ้าของบริษัทครับผม ตามด้วยคุณชาคริตแย้มนาม เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล แล้วก็ เรน เป็น ผู้อำนวยการด้านโครงการเด็ดที่สุดคือคุณหลิวเตอร์หัวถือหุ้นใหญ่ เขามาบ้างฮะเขามาดูแลไหม
นี่อยู่ห้องนี้
อ๋อพี่หลิวอยู่ห้องนี้เหรอพี่หลิว
ใช่นี่ห้องพี่ตูน
หลิวหลิวทำเนียบบุคลากรยังที่นี่พี่หลิวเตอร์หัวเป็นCEO นะครับ เอาหัวเข่าวางนี่หัวเข่าวาง
ก็รู้ผิด ที่มารบกวนเธอ สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญาแต่ฉันก็ทำไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไรจะกลับหัวใจ ได้สักทีสัญญา
วันนี้มันศุกร์ที่13มันก็เป็นวันปล่อยผีของเรา เดี๋ยวก่อนร้องทีเดียวก็ได้มั้งพี่
โบอยากกินกาแฟต้องรอเข้าใจไหม
ไม่ได้กินกาแฟด้วยอ่ะ
เข้าใจไหม
ทำไมไม่ได้กินบ้างอ่ะ
โบอยากกินกาแฟอ่ะ
แล้วทำไมโบมีสิทธิ์คนเดียวอ่ะ
ไม่อ่ะก็อยากกินอ่ะมันไม่ตื่นอ่ะทำงานไม่ได้อ่ะ
กูฟี่เหรอ
กูเปียร้านไทยอ่ะร้านไทย
กูฟี่เหรอ มันไม่แฟร์เพราะคนอื่นไม่ได้กินแล้วกินคนเดียวแล้วต้องมารอหมายความว่ายังไง
พี่เอกซื้อมา2 แก้วอยากกินนะ
กูฟี่อ่ะ
วันศุกร์13เขาทำอะไรกัน เที่ยว
ปาร์ตี้
เนาะศุกร์ไหนก็เที่ยวเหมือนเดิม
คนนิสัยไม่ดีก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่เคยเอาการเอางาน
อะไร
เที่ยวตลอดเวลา
เด็กก็นิสัยไม่ดี
เรียกร้องความสนใจอีกแล้วอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละฮะ
สังคมฟอนเฟะบอกแล้วว่าเนื้อแท้เราเป็นคนดีแต่เราเจอสังคมฟอนเฟะเราก็เลยต้องเลวไปด้วย
Learn พี่เอกไปไหนอ่ะ
พี่กาแฟไง
อ้าว
การชิน่า
แกลื่นแกลื่นแกลื่น
การชิน่ายูคอฟฟี่
บราโว โบลิ่ง กินอะไร
เนี่ย
หรือสั่งที่โรงแรม
กาแฟ
พี่บัว
พิซซ่าโรงแรม
พิซซ่า
โรงแรมโอ้ยออกยังไงออกได้
ชนะได้
แปลกประหลาดใช่
โรงแรม
กินกันยังไม่อร่อยเลย
สั่งโรงแรมดีกว่า
สโตแล้ว
ฮะ
ก็บอกมึงแต่แรกจบ
ได้กินอะไร
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
ไข่ดาว
ไข่ดาวแค่นี้เหรอ อย่างเดียว
You got me crazy. You got me crazy.